ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนในช่อง CutiePie Channel ค่ะ เราพาทุกท่านมาอยู่ในหน้าของยูฟ่าหกห้าหกค่ะพกเงินมา สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วเราไปที่ bet สี่สิบ บาทก่อนเลยนะคะทุกคนคะแล้วก็ไปซื้อ feature ค่ะทุกคน เออ มาละ มา มา scatter มาแล้วสามตัว อีกตัวหนึ่งดิ มาช่องไหนเนี่ยสี่ตัว ห้าตัวห้าตัวห้าตัว ฉันจะได้หมุนเยอะๆ เงินที่ฉันซื้อไปทั้งหมด สามพัน ชนะการรางวัลหมุนฟรีสิบครั้งค่ะ ได้สองบาทเว้ย มา เพิ่ม ปัดไป คูณสองไปสองร้อยสี่สิบบาท ไม่มาอีกแล้วเว้ย สามพันชั้นจะได้คืนไหม มารอชมกัน ปัดไป โอเค รองเท้าไปเก้าร้อยเก้าสิบสองบาท ต่ออีกคูณสี่สามร้อยยี่สิบมาอือหือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท ไม่ดีไม่ดีอือหนึ่งพันยี่สิบสี่บาท คูณสิบสูงสุดแล้วนะ สองร้อยสี่สิบโอ้ รางวัลก้อนโตแตกแล้ว เมกะสี่พันสิบหกบาท เหลืออีกหกการหมุน ตอนนี้ได้กำไรคืนแล้วนะ มาดิ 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 เออ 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 เอาดิ อืม คูณสองเข้าไป บวกมา ได้ฟรีการหมุนนะคะ ถ้าเจอธงแดงใน ในช่องนะคะทุกคน คูณสองสองร้อยสี่สิบบาทจ้า อืม คูณสี่เข้าไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โอ้โห ยูฟ่าหกห้าหกเล่นงาน ยูฟ่าหกห้าหก เล่นงานหมื่นเจ็ดโอ้โห จบละ สุดเลย สุดเลย super mega หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน อือหือ สุดจริง สุดจัง พกตังมาอะ ตีไปสี่พัน ตอนนี้เท่าไหร่ละหมื่นกว่านะ ให้กำไรหมื่นกว่านะทุกคนค่ะ สิบสี่การหมุนฟรี โอ้โห สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ ในหน้ายูฟ่าหกห้าหกนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมไหนเม้นมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ